สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดร.เสมอใจศรีมาลาศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูล ที่ให้ผมมีส่วนในการนำพระคำยามเช้ามาหนุนใจพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งผมก็ยังใช้พระธรรมโรมในการมาหนุนใจซึ่งกันและกัน ซึ่งในวันนี้ให้หัวข้อว่าท่าทีต่อผู้นำ ในพระธรรมโรมบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7
พระธรรมโรมบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 ทุกคนจงยอมอยู่ใต้บังคับของผู้ที่มีอำนาจปกครอง เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่ทรงอำนาจนั้น พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เหตุฉะนั้น ผู้ที่ขัดขืนอำนาจนั้น ก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ที่ขัดขืนนั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงประพฤติแต่ความดี แล้วท่านก็จะได้เป็นที่พอใจของผู้มีอำนาจนั้น เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน แต่ถ้าท่านทำความชั่ว ก็จงกลัวเถิด เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นหาได้ถือดาบไว้เฉยๆไม่ ท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และจะเป็นผู้ลงพระอาชญาแทนพระเจ้าแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว เหตุฉะนั้น ท่านจะต้องอยู่ในบังคับบัญชา มิใช่เพราะเกรงพระอาชญาสิ่งเดียว แต่เพราะจิตที่สำนึกผิดชอบด้วย เพราะเหตุผลอันเดียวกัน ท่านจึงได้เสียส่วยอากรด้วย เพราะว่าผู้มีอำนาจนั้น เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่ ท่านจงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับ จงเสียส่วยอากรตามที่ควร เสียภาษีตามที่ควร ความยำเกรงควรแก่ผู้ใด จงยำเกรงผู้นั้น จงให้เกียรติยศแก่ผู้ที่ควรจะได้รับ
ครับในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงการดำเนินชีวิตแบบผู้เชื่อหรือการดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนซึ่งผมได้พูดไปประมาณ 22-23 จงกับ 8 ยาที่ ให้พี่น้องไปใคร่ครวญร่วมกันแล้วนั้นในวันนี้เราจะมาพูดถึงท่าทีของผู้เชื่อกับผู้นำ ครับเมื่อเราพูดถึงผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำในบ้านเมือง หรือผู้นำในคริสตจักรหรือผู้นำในองค์กรหรือในหน่วยงานที่เราทำงานอยู่ เราพบว่าในปัจจุบันนี้ท่าทีของคนต่างๆในสังคมที่มีต่อผู้นำนั้นอาจจะแตกต่างกัน หลายประเทศหลายองค์กรหลายคริสตจักรก็มีความขัดแย้งกันระหว่างผู้ตามกับผู้นำนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คงคล้ายๆกันนะครับ ท่านเปาโลเองก็ได้เตือนพี่น้องคริสเตียนในยุคแรกๆเหมือนกัน แม้ว่าในยุคที่แรกๆคริสเตียนในช่วงของท่านเปาโลนั้นคริสเตียนเองก็ถูกกดขี่ข่มเหง แน่นอนครับเมื่อถูกกดขี่ข่มเหงย่อมจะมีพี่น้องจำนวนหนึ่งที่ไม่พอใจ ต่อท่าทีของผู้นำ เพราะบางทีผู้นำอาจจะเฉยเมยไม่ได้ปกป้องคริสเตียน หรือบางครั้งผู้นำอาจจะเป็นคนที่ข่มเหงคริสเตียนเองก็มี แต่ท่านเปาโลได้กลับเตือนสติ พี่น้องในเวลานั้นให้ทุกคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้มีอำนาจปกครองเพราะท่านเชื่อว่าอำนาจการปกครองนั้น มาจากพระเจ้า วันนี้จึงอยากจะใคร่ครวญร่วมกันประการแรกก็คือว่า ท่าทีแรกก็คือที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำก็คือท่าทีในการยอมเพราะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่แต่งตั้งผู้นำนั้นท่านเปาโลได้บอกว่าทุกคนจงยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ที่มีอำนาจปกครอง เพราะว่าผู้ไม่มีอำนาจเพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้ง และผู้ที่ขัดขืนพระเจ้านั้น และขัดขืนนั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษนั้นสิ่งที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำก็คือว่า อำนาจทุกอย่างมาจากพระเจ้า ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต จะไม่สามารถให้เกิดขึ้นได้ นั่นเราก็เห็นในท่าทีนี้ในตั้งแต่ กษัตริย์ในยุคแรกของอิสราเอลเช่นกษัตริย์ซาอูลเนี่ยนะครับพระเจ้าตั้งเขาไหมพระเจ้าตั้งแต่เมื่อ ในที่สุดเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็ถอดถอนออกอย่างนี้เป็นต้นนั้น สิ่งที่ท่านเปาโลเน้นย้ำก็คือว่าท่าที ต่อการที่มีต่อผู้นำนั้นต้องยอมรับว่าเป็นท่าทีที่ถูกต้องคือยอมรับว่าอำนาจนั้นมาจากพระเจ้า ท่าทีที่สองก็คือ ผู้ครอบครองไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำดีแต่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำชั่ว ท่านเปาโลก็ได้เน้นย้ำว่าเพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดีแต่เป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ดังนั้นคนทำความดีนะ ก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับเพราะว่าอย่างไงก็แล้วแต่พูดตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนเราทำถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ไม่น่ากลัวสมมติว่าเราขับรถ จักรยานยนต์ เราสวมหมวกกันน็อกรถของเราต่อทะเบียนเรามีใบขับขี่เราขับขี่ตามกฎจราจร ผมว่าตำรวจก็ไม่สามารถจะเอาความผิดเราได้ เราขับรถยนต์ก็เช่นเดียวกันเราคาดเข็มขัดนิรภัยเรามีใบขับขี่รถของเรามีพรบต่อภาษีประจำปีอะไรต่างๆเรียบร้อย ขับถูกต้องตามกฎ เราก็ไม่น่ากลัวครับ นะไม่น่ากลัว ผมเคยขับรถ แล้วก็เข้าไปมีด่านเยอะแยะมากมายพอเราเข้าไปเราเปิดกระจกเราต่างๆพอเขาเห็นหน้าเขาก็เชิญครับเชิญครับ ผมก็เห็นว่าเขาก็คงจะดูต่างๆแต่ถ้าเขาจะตรวจเราก็พร้อม จึงไม่น่ากลัว แต่เราเห็นในข่าวหลายคนครับพอเห็นด่านตรวจปุ๊บเลี้ยวรถกลับเห็นด่านตรวจปุ๊บขับรถหนีก็แสดงว่าทำผิด เช่นเดียวกันครับ ผู้ครอบครองก็เช่นเดียวกันครับไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความดี แต่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำผิด เราได้คุยกันหลายตอนแล้วหลายครั้งแล้วว่าธรรมบัญญัติก็เช่นเดียวกันครับ ไม่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำดีทำที่ถูกต้องแต่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำไม่ถูกต้อง ท่าทีที่3ที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำก็คือท่าทีในการทำหน้าที่ของตนให้ดี นะครับทำหน้าที่ของตนให้ดีในข้อ6บอกว่า เพราะเหตุผลอันเดียวกันที่ท่านจึงได้ เสียส่วยสาอากรด้วยเพราะว่ามีผู้มีอำนาจนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่ท่านจงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับ จงเสียส่วยสาอากรตามที่ควรเสียภาษีตามที่ควร ความยำเกรงควรแก่ผู้ใดจงยำเกรงผู้นั้นจงให้เกียรติแก่ผู้ที่ควรจะได้รับอันท่าทีที่ท่านเปาโลได้พูดถึงก็คือว่า ท่าทีในการที่ถูกต้องนะครับในการทำหน้าที่ของตน หลายคนไม่ได้ทำหน้าที่ของตนแต่อยากไปทำหน้าที่ของคนอื่น เราเป็นผู้ตามแต่บางครั้งเราก็ชอบจะไปทำหน้าที่ของผู้นำซึ่งท่านเปาโลบอกว่าให้เราทำหน้าที่ท่าทีในการทำหน้าที่ของเรา แล้วจะมีคำถามแล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะ จริงๆหน้าที่ของคริสเตียนเราหรือหน้าที่ของผู้เชื่อเราก็คือการอธิษฐานเผื่อผู้นำทุกระดับนะครับในพระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ3ได้เตือน ว่าเหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้วิงวอนทูลขอและขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวง เพื่อกษัตริย์และคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูง เพื่อให้เราดำเนินชีวิตอย่างเงียบๆและสงบสุขในทางธรรมและอย่างนอบน้อม การกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ดีและเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นท่านเปาโลก็เน้นย้ำในทิโมธีนะครับอีกว่า ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้มีตำแหน่งสูงเผื่อกษัตริย์เผื่อผู้มีหน้าที่ต่างๆและให้เรามีท่าทีดำเนินชีวิตอย่าง เงียบๆอย่างสงบสุขอย่างเป็นธรรมอย่างนอบน้อม หลายคนว่าเอ๊ะแล้วคริสเตียนเราไม่ทำอะไรเหรอเขาทำอะไรก็ได้อันนั้นคงไม่ใช่ครับแต่ท่าทีที่สำคัญ ผมเคยอ่าน หนังสือหรืออ่านบทความหนึ่งที่บอกว่า คำอธิษฐานเปลี่ยนโลก หลายครั้งเราคิดว่าเราจะเปลี่ยนโลกด้วยอาวุธ ด้วยกำลังด้วยดาบด้วยปืนด้วยความรู้ความสามารถด้วยสติปัญญาของเรา เราไม่สามารถทำได้แต่เราสามารถเปลี่ยนหรือเราสามารถพลิกโลกด้วยได้ด้วยการอธิษฐาน ขอสงบใจอธิษฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับผู้นำทุกๆระดับ แม้ว่าเขาจะ มีท่าทีหรือดำเนินชีวิตอาจจะไม่ถูกต้อง ต่อความรู้สึกของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าพระเจ้าทรงครอบครองและพระเจ้าทรงดูอยู่ ผู้ที่ครอบครองอย่างถูกต้องอย่างชอบธรรมพระเจ้าก็อวยพระพร ผู้ที่ครอบครองอย่างไม่ถูกต้องอย่างไม่ชอบธรรมพระเจ้าก็จะทรงดูเขาและพระเจ้าก็จะ ดำเนินตามความเหมาะสมข้าพระองค์ทั้งหลายควรจะมีท่าทีอย่างถูกต้องในการ อธิษฐานเผื่อในการที่จะทูลขอตอบลงเพื่อเขาเหล่านั้น ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าพระเจ้าปรารถนาให้ท่านแสดงความเคารพต่อผู้นำอย่างไร
ข้อคิดในวันนี้ อย่าทุกข์ร้อนเพราะผู้นำทำชั่วแต่จงอธิษฐานเพื่อเขา หากคลิปนี้เป็นพระพรสำหรับท่าน กรุณา กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอพระเจ้าอวยพระพร